สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาสอนเทคนิคง่ายๆในการเพิ่มยอดไลค์ของโพสต์ Facebook กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดยอดไลค์น้อยๆอยากเพิ่มยอดไลค์ดูเทคนิคนี้ตามมาได้เลยนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอนี้เข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยค่ะ แล้วเข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ kmm-th แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงค่ะ และมีแอดมินคอยบริการด้วยตลอด 24 ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่อยากเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวนะคะ ก็สามารถมาเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล ชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้ 2 ติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือสมัครผ่านลิงก์ตรงนี้ ลิงก์ Google ตรงนี้ได้ง่ายๆกันเลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลย กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักด้านในแล้วนะคะ ด้านบนสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นแพลตฟอร์มนะคะของแต่ละแพลตฟอร์ม แต่ละบริการก็อยู่ในแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหมวดหมู่รวดเร็วและบริการแต่ของละแพลตฟอร์มก็จะอยู่กันตรงนี้เลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย แพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ เลือกเป็น Facebook ในส่วนหมวดหมู่บริการตรงนี้นะคะ วันนี้นะคะจะเลือกเป็น ไลค์รวดเร็วที่สุดตอนนี้เลยค่ะ บริการด้านในมีอยู่หลากหลายบริการที่รวดเร็วมากๆเลยตอนนี้นะคะ วันนี้ขอเลือกเป็น 5435 นะคะ 1,000 ไลค์ในราคา 64 บาท ตัวนี้จะเป็นรายละเอียดนะคะ ส่วนลิงก์ตัวนี้เลือกโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลยนะคะ ขอเลือกโพสต์สักครู่หนึ่งนะคะ ขอเลือกเป็นโพสต์นี้แล้วกันนะคะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลยนะคะ ยอดเดิมตรงนี้นะคะอยู่ที่ 32 คัดลอกลิงก์กันได้เลยค่ะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะงั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้ ยอดขั้นต่ำตรงนี้อยู่ที่ 50 นะคะ ใส่กันไป 50 นะคะ ในราคา 3 บาทกดสั่งซื้อกันไปค่ะ ใส่ไป 100 บาทนะคะ ราคา 6 บาท ตอนนี้นะคะ ระบบเด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ เราก็รอนั่งรอยอดขึ้นจากสักครู่หนึ่งค่ะ ไปดูหน้าประวัติ ในแถบนี้จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ พร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์นั้นๆนะคะ ตัวด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ด้านหน้าสุดเลย จะเป็นเลขออเดอร์นะคะ เพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเติมเงินไม่เข้าเข้าช้า นำมาเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง 5 ช่องทางกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยจะเป็นตัวสแกน QR Code นะคะ ตัวนี้ สแกนได้ทุกธนาคารเลยนะคะ อังเปา Wallet ชีเพตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการด้วยเช่นกัน สามารถเลือกบริการกันไปได้เลยนะคะคริปโตตัวนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดอยู่ต่างประเทศตัวนี้จะง่ายดายการเติมเงินที่สุดเลยนะคะ และมี True Money Wallet อีกด้วยนะคะ ไปดูบริการกันค่ะ บริการของทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลย ตรงรูปดวงตานะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ สามารถสั่งซื้อหน้านี้กันได้ด้วยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการนะคะ ก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปให้กับเพื่อนๆได้เลย เราก็จะได้รับโบนัส 5% ของทุกๆการ เติมเงินเข้าเลยนะคะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันค่ะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้าเข้าช้าสักนิดนึงนะคะนำเลขออเดอร์นะคะมาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ หรือหากต้องการความสะดวกรวดเร็วก็เลือกเป็นไลน์คลิกกันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ ไปดูช่องทางการคืนเงินนะคะ ช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาแล้ว อยากรู้ยอดเงินนะคะ ก็อยากรู้สถานะด้วย สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เช่นกันค่ะ ในตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ได้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ เพิ่มขึ้นได้ไวมากๆเลย ระบบใจดีบวกเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยค่ะ บริการนี้นะคะ ก็จะเป็นบริการดีๆมากๆเลย ก็ลองไปเลือกใช้บริการ ได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ